เอลอัมดาวเลอาเรส เด อัมเลเซีย
ลอยลอย
นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นการร่ายเวทมนต์ด้วยตาตัวเอง แสงของพลังเวทมนต์สวยงามมาก และอ่อนโยนเหลือเกิน จนทำให้ฉันชื่นชมและอยากจะเป็นผู้พิเศษแบบนั้นบ้าง
ฮารุฮิเอาแล้วนะ
เข้าใจแล้ว เอลแอมเซีย
ยอดเลยนะ
เอ๊ะ
สามารถรับมือกับพลังเวทที่ซับซ้อนแบบนั้นได้นะ
ก็เขาเป็นอัจฉริยะคนแรกตั้งแต่ก่อตั้งแผนกเวทมนต์ในโรงเรียนมิซุโฮซากะนี่
เขาเป็นเด็กปีหนึ่งคนเดียวที่ได้ขึ้นคลาส B นะ
ยอดมากเลยคุณคามิสกะ วันนี้ เราฝึกแค่นี้ล่ะ
ฮารุฮิเมื่อกี้ไม่เลวเลยนะ แต่คราวหน้านะฉันจะทำให้ดีกว่าเธอคอยดูก็แล้วกันนะจ๊ะฮารุฮิ ถ้าพาเอล่ากับฉันเอาจริงขึ้นมาแล้วก็
ท่านอันริอย่าลืมผมเอาไว้ตรงนี้สิครับ
โอ้ย รู้แล้วล่ะนะฉันไม่ได้ลืมนายสักหน่อยอะแค่อยากให้นายมีเวลาส่วนตัวบ้างนานๆครั้งอะ
มีแต่เด็กน่ารักน่ารักอยู่ในแผนกเวทมนต์ทั้งนั้นเลยนะ ว่าไหมจุนอยู่มา
งั้นก็ย้ายไปแผนกเวทมนต์สิฮาจิ
ฟังนะจุนถ้าฉันมีความสามารถทางนั้นก็คงย้ายไปนานแล้ว ฉันอยากให้แผนกเวทมนต์นั่นระเบิดให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยเด็กสาวพวกนั้นจะได้ย้ายมาเรียนแผนกปกติเหมือนเราอะสิ
จ้าจ้า
เวทมนต์เหรอ
ตอนวาเลนไทน์
จะออกมาข้างนอกเหรอฮารุฮิ
เดี๋ยวเดียวน่ะ
ช็อกโกแลตวาเลนไทน์สินะเธอก็กะจะเอาช็อกโกแลตไปให้หนุ่มๆจะได้ popular มากกว่านี้อีกใช่ไหมล่ะบอกมา
เปล่าฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นนะ
เราอยู่ตรงนั้นเลยฉันจะไปด้วย
โธ่โอ้ยอันนี้จังแล้วก็
ยอดเลยเอาอันไหนดีอ่ะ ใช่ อันนี้ดีกว่า
ถูกหน่อย
นี่ดีกว่า
โอ๊ยทำไมคนมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
ก็มันเป็นอาทิตย์ก่อนวันวาเลนไทน์นี่ เอ๊ะ คนคนนั้น
ไม่หนักอะค่ะพี่สาว
ไม่เป็นไรหรอกจ้าธรรมจัง
อันนี้จัง หรือว่าจะเป็น
รุ่นพี่คายุกิ
สวัสดีค่ะรุ่นพี่ทาคามิเนะ
อ้าวคุณคามิสากะแล้วก็คุณฮิราชิ
ฮิรากิอันดีค่ะแต่ก็ยังดีนะที่พยายามจะนึกชื่อฉันให้ออกอะ ว่าแต่ซื้อเยอะขนาดนี้จะเอาไปให้ใครเหรอคะ
ฉันต้องเอาไปให้ใครด้วยเหรอ ความจริงแล้วคือว่า
รุ่นพี่คะ
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าเราควรจะให้ช็อกโกแลตแบบไหนในวันวาเลนไทน์ดี
ถูกขอร้องก็เลยมาสำรวจดู แต่พอเห็นมันมีหลายแบบก็เลยอดใจไม่ได้อะ
จะซื้อไปลองชิมเหรอคะ
โอ้จริงสิฉันมีเรื่องที่อยากจะถามพวกเธอสองคนว่าเซนต์วาเลนไทน์กับช็อกโกแลตมันเกี่ยวข้องกันยังไงนะ
ว้าว น่ารัก
สวย
ซื้อเท่านี้ก็เกินพอแล้วมั้งจุนฮะ
นั่นน่ะส่วนของเพื่อนในห้องฉันยังต้องหาซื้อให้พวกแฟนคลับอีกและก็ยูมาสุดที่รักของฉัน
ใช่ไปเดินเล่นในสวนหน่อยนะ
แหมทำอายไปได้
ยังตัดสินใจไม่ได้เหรอ
ถ้าฉันจะซื้อก็ต้องเลือกซื้อของที่มันดีกว่าฮารุฮิอะสิ ฉันจะได้ popular กว่าเธอยังไงเล่า
ก็บอกแล้วว่าไม่ใช่อย่างนั้น งั้นฉันออกไปเดินเล่นข้างนอกหน่อยนะ เอ๊ะ
เราจะคืนให้ถ้าเธอยอมบอกว่าจะเอาไปให้ใคร
ฮากาชิรับ
โอเค
ฮากาชิสองตาไปสิ
โอเค
เอาเลยไปเลยส่งไปเลยส่งไปเลย
หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เอาคืนเข้าไปเถอะผู้ชายดีๆเขาไม่รังแกผู้หญิงหรอกนะจะบอกให้นะ
แล้วพี่เกี่ยวอะไรด้วย
แต่ว่าในฐานะที่ฉันเป็นผู้ชายฉันทนดูอยู่เฉยๆไม่ได้
หน่อยของพันเนี่ย โอ้ย
นี่พี่สาวขอยืมกล่องช็อกโกแลตนั่นหน่อยได้ไหม นะ โซปราโนพร้อมนะ
ค่ะฮารุฮิ
เอลอัมดอมเลเอเลส ดีอามุนมาซุส
เวทมนต์
สาวเป็นแม่มดเหรอคะ
ยังเป็นแค่นักเรียนฝึกหัดนะจ๊ะ นี่จ้ะ
กลับคืนค่ะ
จะเอาไปให้คนที่ชอบเหรอจ๊ะ ถ้าเอาให้เขาได้ก็คงดีนะ
ค่ะ พี่สาวขอบคุณนะคะ
เอาไปให้เขาให้ได้นะ
เหรอ
เออ เออเออ คือว่า
เออ
อยู่นั่นไง
เออ
ยูมะ
ไปนะ
ถึงคุณคามิสกะจะสวยขนาดไหนแต่ห้ามนอกใจฉันเด็ดขาดนะยูมะ
ฟังนะจุน ฉันบอกหลายครั้งแล้ว ฉันเคยเป็นแฟนกับนายตั้งแต่เมื่อไหร่ แถมอีกอย่าง นายก็เป็นผู้ชายทั้งแท่งไม่ใช่หรือไง แต่กลับแต่งตัวแบบนั้น
แหม แต่ชุดนักเรียนหญิงมันเหมาะกับฉันที่สุดเลยนี่นามันช่วยไม่ได้นะ
นั่นไม่ใช่ปัญหาสักหน่อย ที่นายว่าคุณคามิสกะ นายรู้จักผู้หญิงคนนั้นเหรอ
พูดอะไรของนายเขาเป็นดาวปีหนึ่งแผนกเวทมนต์ของโรงเรียนมิซึโอะซากะคามิสกะฮารุฮิจังไง
งั้นเหรอ เป็นเด็กแผนกเวทมนต์ ที่เขาลือกันน่ะเหรอ
แวบหนึ่ง เราเผลอคิดว่าเป็นเด็กคนนั้น
เอาคืนเขาไปเถอะ
ปีนี้ จะได้เจอเขาไหมนะ
นี่ค่ะพี่ช็อกโกแลตวาเลนไทน์ค่ะ
แม่ซุปโมจังตัดหน้าแม่ได้ยังไงนี่จ้าของแม่ด้วย
แล้วทำไมต้องให้วันนี้ด้วยอ่ะเหรอ
ฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณพี่
คุณพี่เหรอ
ซูโมโมจังฝากมาให้ฉันอันหนึ่งใช่ไหมล่ะช็อกโกแลตวันวาเลนไทน์น่ะ
เปล่านี่
อย่ามาทำไก่นะ ว่าไง
เปล่านี่เขาไม่ได้ให้จริงๆ
เอามาเอาออกมานะ
ก็บอกว่าไม่มีไงเล่า
ฉันก็บอกแล้วไงว่าจะให้นายอันหนึ่งเราทำแบบนี้มาตั้งแต่ม.ต้นแล้วไม่ใช่เหรอ
หน่อยฉันไม่ต้องการช็อกโกแลตจากผู้ชายไม่ต้องการสักนิดเดียวปีนี้ล่ะปีนี้ฉันต้องได้ช็อกโกแลตจากเด็กสาวๆ
แล้วไงเธอเอาไปให้ใครฮะ
ฮะ
สารภาพมาซะดีๆนะฮารุฮิ ว่าแต่ว่าเธอเอาช็อกโกแลตนั้นไปให้ใครกันน่ะ
เป็นใครไม่เห็นสำคัญเลยนี่นา
สำคัญสิเพราะฉันจะต้องให้ช็อกโกแลตกับคนที่ฮารุฮิให้ด้วยอะสิจะไม่ได้เหรอ
ถึงเธอจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะ
เธอมีการ์ดหรืออะไรแบบนั้นใช่ไหมเอามาให้ดูเลยเอามานี่เอามาเอามา
นี่วันนี้ฉันกลับก่อนนะ ยังไงปีนี้ก็คงมอบให้เขาไม่ได้อยู่แล้ว เอ๊ะ
มาถึงขั้นนี้แล้วก็คงต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้วล่ะโชคยังดีนะที่ไม่มีใครอยู่แถวเนี้ย
เดี๋ยวสิอนิจัง อย่าบอกนะว่า
ฮาเอล่า
ครับท่านอันริ
ออนแอเมซัสลูอาซัสเอสตาเยสอัลเอลตาลัสเรีโอลา
เธอใช้พลังเวทมนต์รุนแรงเลยเหรอมันอันตรายเกินไปนะ
เฮ้ยสบายอยู่แล้วเดี๋ยวฉันก็จะได้ขึ้นคลาสบีอยู่แล้วเท่านี้ควบคุมได้แน่นอน
รออีกนิดรออีกนิดเธอเดี๋ยวก็มีสาวมาให้ช็อกโกแลตฉันแล้ว
ตัดใจแล้วกลับบ้านกันเถอะฮาจิ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันไม่ได้สักอันเดียวอ่ะ
ปีหน้ายังมีนะฮาจิ
ฉันถึงบอกนายไงว่าจะให้อันนึงอะ
ฮะ เหรอ
โซปราโน อันนี้จังโถ่เอ้ย
ยังไม่จบแค่นี้แล้วเฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะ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  เอ๊ะ
เธอควบคุมมันไม่ได้นี่
ฮะ อ๋อ
นั่นอะไรอ่ะ
เวทมนต์
อ๋อ
เป็นอะไรไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรหรอก
คุณในตอนนั้นนี่นา มีแผลด้วย
ไม่ต้อง ฉันไม่เป็นไรหรอก ขอโทษนะ
ไม่หรอกค่ะเราต่างหากที่ผิดน่ะ
เอา รับไปสิ
คือว่า ถ้าคุณไม่รังเกียจช่วยรับไปได้ไหมคะ
เออแต่มันเป็นช็อกโกแลตวาเลนไทน์
เออ คือฉัน ซื้อมาเฉยๆไม่ได้กะจะให้ใครเป็นพิเศษ นี่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ เออ ขอบใจนะ
อย่างนี้นี่เอง
อ๋อ
แสดงว่านี่คือคนที่ฮารุฮิชอบ เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะคะ ฉันฮิรากิอันริอยู่ปีหนึ่งแผนกเวทมนต์ยินดีที่รู้จักค่ะ
ยินดีครับ
ไปนะคะ
ให้ตายแซ จะอยู่มา ได้ช็อกโกแลตตั้งสองอันจากสาวน่ารักแผนกเวทมนต์ทำไมฉันไม่โดนลูกหลงบ้าง
อ๋อ เป็นโนมาก
นี่เธอไปรู้จักเขาได้ไงอะ
เธอเข้าใจผิดแล้วนะ
เขาชื่ออะไร เกิดวันไหน เลือดกรุ๊ปอะไร <laughs> ฉันจะได้ช่วยดูดวงให้ไง
จะว่าไปฉันก็ยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลย
จริงอ่ะ
เด็กแผนกเวทมนต์กับแผนกปกติไม่ค่อยจะได้เจอกันด้วยพลาดไปแล้วเราเอ้ย
และถ้าอยู่ๆตึกแผนกเราเกิดถล่มขึ้นมาและเราได้ย้ายไปอยู่แผนกปกติล่ะเท่านั้นก็หาชื่อเขาได้แล้ว
มันไม่ง่ายอย่างที่เธอพูดหรอกนะ นั่นแฟนหรือเปล่า ถ้าใช่ฉันก็คงทำเรื่องไม่ดีนะสิ
รับไปสิ อ๋อ
เอลอัมดาวเลเอเลส นะ
อืม อ๋อ
เอ๊ะ
พี่คะพี่คะ แย่แล้วล่ะตื่นเร็วเข้า
อ๋อ
ดูเหมือนว่าตอนที่ตำรวจดับเพลิงมาถึง ไฟได้ลามไปจนทั่วทั้งตึกแล้วล่ะค่ะ ขณะนี้ทางตำรวจกำลังสืบสวนหาต้นเหตุของเพลิงไหม้อยู่
น่าจะเป็นแก๊สระเบิดหรือเปล่า
แล้วเราจะไปเรียนที่ไหนกันล่ะ หรือว่า
ดูเหมือนโรงเรียนจะหยุดชั่วคราว แต่ว่าไม่มีผลต่อเกรดนะจ๊ะ แล้วก็ต้องเรียนร่วมกับแผนกเวทมนต์ไปก่อนนะจ๊ะ
เด็กเข้าใหม่ด้วยเหรอคะ
เด็กใหม่ก็ต้องเรียนรวมเหมือนกันจ้า
ยอดไปเลย แบบนี้พี่ก็ได้เรียนกับแม่มดฝึกหัดนะสิคะใช่ไหม
งั้นเหรอ ไม่รู้ว่า เขาจะได้มาเรียนห้องไหน
จะได้อยู่ห้องเดียวกับเขาไหมนะ
ใครจะไปคิดว่าเราจะได้ย้ายมาเรียนกับแผนกปกติจริงๆ เธอดีใจใช่ไหมฮารุฮิ
อย่าบอกนะว่าที่ตึกของเราระเบิดเธอจะ
อุ้ยใช่ที่ไหนเราฉันไม่ได้ทำสักหน่อยอะห้องนี้สินะ
นายว่าแม่มดสาวคนไหนจะได้มาเรียนห้องเรา
ใครจะไปรู้ ยังไงก็แค่เทอมแรกแหละที่ได้เรียนด้วยกันน่ะ
นายแอบหวังให้ฮารุฮิจังมาเรียนห้องเราแท้ๆฮะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
อ๋อ